สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน ครูตั๋นค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้ครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนในหนังสือภาษาพาที บทที่แปด โลกร้อน ก่อนอื่นเราไปรู้จักกับคำศัพท์ใหม่ในบทเรียนกันก่อนนะคะ ในรู้จักคำนำเรื่อง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เราไปอ่านคำศัพท์พร้อมกันเลยค่ะ บทที่แปด โลกร้อน รู้จักคำนำเรื่อง เด็กๆมาอ่านและสะกดคำไปกับคุณครูนะคะ คำแรก ถุง ทออุงอถุง จอ จออจอ ห้อง หอองอหองไม่โทห้อง โลก ลอโอกอโลก พัง พออะงอพัง ผัก ผออะกอผัก ต้ม ตอโอมอตมไม่โทต้ม ทะเล ทออะทะ ลอเอเล ทะเล ต่อไปค่ะ สีฟ้า สออีสี ฟออาฟาไม่โทฟ้า สีฟ้า ปลูก ปอลออูกอปลูก ตะเกียบ ตออะตะ กอเอียบอเกียบ ตะเกียบ โรงงาน รอโองอโรง งออานองาน โรงงาน เปลวไฟ ปอลอเอบอเปลว ฟอไอไฟ เปลวไฟ หลอดไฟ หอลออดอหลอด ฟอไอไฟ หลอดไฟ ลุกไหม้ ลออุกอลุก หอมอไอไหมไม่โทไหม้ ลุกไหม้ จมูก จอมออูกอจมูก เสื้อกันหนาว สอเอือเสือไม่โทเสื้อ กออะนอกัน หอนออาวอหนาว เสื้อกันหนาว ห้องสมุด หอองอหองไม่โทห้อง สอมออุดอสมุด ห้องสมุด ท่อไอเสีย ทออทอไม่เอกท่อ อไอไอ สอเอียเสีย ท่อไอเสีย อุตสาหกรรม ออุตออุด สออาหอ อุตสาหะ หอ ไม่มีรูปสระอะนะคะ กรอรอ มกรรม หรือ กรอหัน ม รอหันคือ มีรอเรือสองตัวค่ะ อุตสาหกรรม สู่ สออูสูไม่เอกสู่ แค่ คอแอแคไม่เอกแค่ ยาง ยออางอยาง ติด ตออิดอติด ปิด ปออิดอปิด ซีก ซออีกอซีก อุด ออุดออุด แบบ บอแอบอแบบ โฟม ฟอโอมอโฟม ร้อน รออนอรอนไม่โทร้อน เดียว ดอเอียวอเดียว เตือน ตอเอือนอเตือน ภัย พออะยอภัย ดับ ดออะบอดับ ชม ชออุมอชม ควัน คอวออะนอควัน เศร้า สอรอเอาเสาไม่โทเศร้า หนอ หอนออหนอ เหม็น หอมอเอะนอเหม็น ละลาย ลออะละ ลออายอลาย ละลาย ฝีมือ ฝออีฝี มออือมือ ฝีมือ คำถาม คออำคำ ถออามอถาม คำถาม คำตอบ คออำคำ ตออบอตอบ คำตอบ ทำลาย ทออำทำ ลออายอลาย ทำลาย อาคาร ออาอา คออารอคาร อาคาร กังวล กออะงอกัง วออุลอวน กังวล ก๊าซพิษ กออาซอกาดไม้ตรีก๊าซ พออิสอพิษ ก๊าซพิษ เย็นจัด ยอเอะนอเย็น จออะดอจัด เย็นจัด ขั้วโลก ขออัวขัวไม่โทขั้ว ลอโอกอโลก ขั้วโลก ทลาย ทอลออายอทลาย สภาพ สอพออาพอ สภาพ รวดเร็ว รออัวดอรวด รอเอะวอเร็ว รวดเร็ว แปรปรวน ปอรอแอแปร ปอรออัวนอปรวน แปรปรวน เปลี่ยนแปลง ปอลอเอียนอเปลี่ยนไม่เอกเปลี่ยน ปอลอแองอแปลง เปลี่ยนแปลง ควบคุม คออัวบอควบ คออุมอคุม ควบคุม มนุษย์ มนอุสอยอกรัน มนุษย์ สัปดาห์ สออะปอสับ ดออา หอหีบกรัน สัปดาห์ หรืออ่านว่า สัปปดาห์ ปกติ ปรโอกอปรก ตออิติ ปกติ สุดสายตา สออุดอสุด สออายอสาย ตออาตา สุดสายตา กะทันหัน กออะกะ ทออะนอทัน หออะนอหัน กะทันหัน ฤดูร้อน รอฤดออูดู รออนอรอนไม่โทร้อน ฤดูร้อน ฤดูฝน รอฤดออูดู ฝอโอนอฝน ฤดูฝน ฤดูหนาว รอฤดออูดู หอนออาวอหนาว ฤดูหนาว อันตราย ออะนออัน ตรออายอตราย อันตราย พลาสติก พลออาสอพลาส ตออิกอติก พลาสติก น้ำมันรถ นออำนำไม่โทน้ำ มออะนอมัน รออุถอรถ น้ำมันรถ สารคดี สออารอ สาระ คอดออีดี สารคดี ภาพยนตร์ พออาพอภาพ ยออุนอ ตรอกรัน ภาพยนตร์ อัศจรรย์ ออะสออัด จรอรอ ยอกรัน หรือจรอหัน ยอกรันนะคะ อัศจรรย์ ค่ะ คำเหล่านี้นะคะ ก็เป็นคำศัพท์ใหม่ในบทเรียน บทที่แปด โลกร้อน เด็กๆก็ได้ฝึกอ่านไปแล้ว ต่อไปเราจะมาฝึกเขียนกันนะคะ นักเรียนหยิบสมุดภาษาไทยขึ้นมาค่ะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนวันที่เสร็จแล้ว เรามาเริ่มเขียนคำศัพท์ข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ นักเรียนสะกดไปด้วยนะคะ คำแรกค่ะ เขียนคำว่า ตะเกียบ ตออะตะ กอเอียบอเกียบ ตะเกียบ สะกดและเขียนค่ะ คำที่สอง อัศจรรย์ ออะสออัด จรอรอ ยอกรัน อัศจรรย์ คำต่อไปนะคะ เปลวไฟ ปลอเอวอเปลว ฟอไอไฟ เปลวไฟ ข้อสองค่ะ ลุกไหม้ ลออุกอลุก หอมอไอไหมไม่โทไหม้ ลุกไหม้ คำต่อไป ห้องสมุด หอองอหองไม่โทห้อง สอมออุดอสมุด ห้องสมุด อาคาร ออาอา คออารอคาร อาคาร ต่อไปข้อสามนะคะ กลิ่นเหม็น กลออินอกลิ่นไม่เอกกลิ่น หอมอเอนอเหม็น กลิ่นเหม็น สะกดและเขียนนะคะ คำต่อไป กังวล กอะงอกัง วอโอลอวน กังวล ต่อไปค่ะ ก๊าซพิษ กอาซอกาดไม้ตรีก๊าซ พออิสอพิษ ก๊าซพิษ ใช้สอฤาษีสะกดนะคะ ข้อสี่ ขั้วโลก ขออัวขัว ไม่โทขั้ว ลอโอกอโลก ขั้วโลก คำต่อไปค่ะ ทลาย ทอลออายอ ทลาย คำที่สามของข้อที่สี่นะคะ รวดเร็ว รออัวดอรวด รอเอวอเร็ว รวดเร็ว ข้อห้าค่ะ แปรปรวน ปรอแอแปร ปรออัวนอปรวน แปรปรวน คำต่อไปค่ะ เปลี่ยนแปลง ปลอเอียนอเปลี่ยนไม่เอกเปลี่ยน ปลอแองอแปลง เปลี่ยนแปลง มนุษย์ มนอุสอ ยอกรัน มนุษย์ ใช้สอฤาษีสะกดนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกเขียนคำว่า สัปดาห์ หรือ สัปปดาห์ สออะปอสับ ดออา หอกรัน สัปดาห์ ปกติ ปรโอกปรก ตออิติ ปกติ คำต่อไปค่ะ อันตราย ออะนออัน ตรออายอตราย อันตราย ข้อที่เจ็ดค่ะ พลาสติก พลออาสอพลาส ตออิกอติก พลาสติก คำต่อไปค่ะ สารคดี สออารอ สาระ คอดออีดี สารคดี คำที่สามของข้อที่เจ็ดนะคะ ภาพยนตร์ พออาพอภาพ พอตัวแรกนะคะ ใช้พอสำเภา พอตัวหลัง ใช้พอพาน ยอโอนอ ตรอกลันยน ภาพยนตร์ ค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เขียนคำศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาอ่านและตรวจเช็คความถูกต้องอีกครั้งค่ะ เด็กๆอ่านไปพร้อมกันนะคะ ตะเกียบ อัศจรรย์ เปลวไฟ ลุกไหม้ ห้องสมุด อาคาร กลิ่นเหม็น กังวล ก๊าซพิษ ขั้วโลก ทลาย รวดเร็ว แปรปรวน เปลี่ยนแปลง มนุษย์ สัปดาห์ หรืออ่านว่า สัปปดาห์ ปกติ อันตราย พลาสติก สารคดี ภาพยนตร์ ค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้ฝึกอ่าน ฝึกเขียนนะคะ คำศัพท์ในบทที่แปด โลกร้อน เด็กๆกลับไปอ่านทบทวนด้วยนะคะ นักเรียนที่ตั้งใจอ่านและตั้งใจเขียนนะคะ เยี่ยมมากค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย